สวัสดีครับผมศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับพิธีหมั้นแบบไทยๆ ระหว่างนายณัฐพลหมื่นพันธ์หรือน้องมอส กับนางสาวกสิรักษาแก่นศรีหรือน้องซีนเมื่อวันที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2565 ณ สวนอาหารรางตาล ตำบลหลุมดิน อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ทรัพย์สินเงินทองที่นำมามั่นในวันนี้ มีเงิน สร้อยคอกำไลข้อมือ แหวน พิธีกรสำหรับพิธีหมั้นในวันนี้คือนางสาววิชยดาทองแบบ เชิญรับชมครับ
ในงานหมั้นอันชื่นมื่นของครอบครัวแก่นศรีแล้วก็ครอบครัวหมื่นพันในวันนี้ค่ะ ขออนุญาตแนะนำบุคคลทั้ง8ท่านนะคะเดี๋ยวจะเริ่มจากฝ่ายชายนะคะซึ่งจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของทุกท่านค่ะหนึ่งค่ะท่านแรกนะคะคุณแม่สาลี่หมื่นพันค่ะ ท่านที่สองค่ะคุณพ่อมานิตหมื่นพันท่านที่สามคุณป้ารำเจียกท่านที่สี่คุณลุงพิชัยพรหมจันทร์ค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นเฒ่าแก่ฝ่ายหญิงนะคะคุณลุงบุญช่วยค่ะ คุณป้าจำเนียนรอดเคราะห์ค่ะ ท่านถัดมาค่ะคุณแม่กุลประพัฒน์แก่นศรีและท่านสุดท้ายค่ะคุณป้าฉลวยศรัทธาผลค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเฒ่าแก่ทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะ เอกสำหรับงานในเย็นนี้นะคะคุณซีนกสิรักษาแก่นศรีค่ะแล้วก็คุณมอสณัฐพลหมื่นพันค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ผู้ใหญ่ฝ่ายชายนะคะเจรจาสู่ขอฝ่ายหญิงพร้อมกับแจ้งว่าได้นำสินสอดอะไรจำนวนเท่าไหร่มาบ้างค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ผู้ใหญ่ฝ่ายชายค่ะเฒ่าแก่ฝ่ายชายนะคะ โดยจะแจ้งว่าได้นำสินสอดจำนวนเงินนะคะแล้วก็แหวนมั่นนะคะทองอะไรมาบ้างนะคะ เพื่อที่จะมาขอฝ่ายหญิงค่ะ อันนี้เป็นพิธีมั่นค่ะ จำนวนอะไรมาเท่าไหร่บ้างเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งอันตอนนี้นะคะก็เป็นพิธีมั่นอย่างเดียวนะคะคุณแม่ ยกให้ไหมคะคุณแม่ฝ่ายหญิงยกให้ไหมคะ <laughs> ค่ะขอสักหน่อยค่ะคำเดียว ยกให้ไหมคะคุณแม่ เอาคุณแม่ยกให้นะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ แสดงว่าในตอนนี้นะคะผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายค่ะได้ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและในงานมั่นนะคะก็จะมีการนำของมั่นของกำนันแล้วก็สินสอดจำนวนหนึ่งนะคะมาเพื่อเป็นของประกันให้กับฝ่ายหญิงว่าทางบ้านของฝ่ายชายจะดูแลแล้วก็รักใคร่ฝ่ายหญิงเป็นอย่างดีค่ะ ในพานนะคะจะประกอบไปด้วยเงินทองแหวนมั่นธูปเทียนแพค่ะ ซึ่งธูปเทียนแพนะคะเป็นเครื่องแสดงความเคารพอย่างสูงรวมไปถึงดอกรักดอกบานไม่รู้โรยเพราะมีความหมายว่าคู่รักจะครองรักกันยืนยาวค่ะ และในลำดับถัดไปค่ะคู่หมั้นทั้งสองค่ะกราบฝ่ายหญิงพร้อมกันหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็จะกราบฝ่ายชายพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
น้อยๆก็ผิดนิดผิดหน่อยก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ อย่างน้อยก็การ กราบขอขมานะครับขอโทษนะครับก็เป็นการ ให้อภัยซึ่งกันและกัน เขาเรียกว่าอภัยทานนะครับคือการให้อภัยนะครับ ผิดนิดเบาหน่อยนะครับเราก็ต้องให้อภัยครับเรียกว่าอภัยทานนั่นเองนะครับเป็นเครื่องเส้นเครื่องสักการะนะครับชั้นสูงนะครับ ที่นิยมกันมานะครับในการ ทำพิธีหมั้นนะครับคู่บ่าวสาวนั่นเองนะครับ
ครั้งเนื่องจากว่าบิดามารดาของเราเนี่ยเปรียบเป็นพระอรหันต์ของลูกค่ะ มั่นค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับก็จะเป็นการนะครับสวมนะครับไป ผู้มั่น ฝ่ายสาวครับพยายามโค้งตัวนิดหนึ่งนะครับโค้งตัว นะครับพนมมือไว้นะครับพนมเพื่อแสดงความเคารพนะครับ ถอดนะครับถอดสร้อยซะก่อนครับแล้วก็โอบโค้งตัวนิดหนึ่งนะครับโค้งตัวนิดหนึ่งนะเพื่อที่จะได้ถูกต้องนะครับ ยิ้มหน่อยยิ้มให้กับช่างภาพหน่อยครับพอโค้งเสร็จก็หันมาช่างภาพด้วยนะครับจะได้เห็นให้สวยๆกัน โค้ง โค้ง
ต่อไปก็เป็นกำไลข้อมือนะครับ ฝ่ายหญิงเอียงตัวเล็กน้อยนะครับ ฝ่ายชายก็จะคล้องให้กับฝ่ายหญิง
ต่อไปก็จะเป็นแหวนนะครับ ฝ่ายชายก็จะสวม ให้กับคู่หมั้นฝ่ายหญิง ครับนี่คือการหมั้นนะครับ การหมั้นก็คือการที่ฝ่ายชายนำของกำนัลมา มอบให้กับผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงนั่นเองนะครับ เพื่อเป็นหลักประกันและจับจอง นะครับกับฝ่ายหญิงเอาไว้ก่อนที่จะถึงพิธีแต่งงาน นะครับ สิ่งที่นำมามั่นในวันนี้ก็มี สร้อยคอนะครับ กำไลข้อมือและก็แหวนมั่นนะครับ ฝ่ายชายก็จะสวมแหวนมั่นให้กับ ฝ่ายหญิงนะครับ เพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคงว่า ได้จับจองเป็นเจ้าของหัวใจเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปครับฝ่ายหญิงก็จะสวมให้กับฝ่ายชายนะครับ เพื่อเป็นหลักประกัน และจับจอง ซึ่งกันและกันนะครับ ก่อนที่จะมีพิธีแต่งงานกันนั่นเองนะครับ เมื่อสวมสร้อยทอง กำไลข้อมือแหวนมั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้ถ่ายภาพเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ต่อไปคู่มั่นทั้งสองก็จะยกพานให้กับคุณแม่ ฝ่ายหญิง
ค่ะในเชิญ คู่มั่นนะคะทั้งสองนะคะ ยกพานค่ะขึ้นมอบให้กับคุณแม่นะคะพาน เงินค่ะ พานสินสอดนะคะมอบให้กับคุณแม่ฝ่ายหญิง ให้กับลูกสาวค่ะเพื่อเป็นหลักประกันว่าในอนาคตเนี่ยฝ่ายชายเนี่ยจะสามารถเลี้ยงดูฝ่ายหญิงได้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นหลักประกันนะครับ หลักความเชื่อมั่นนะครับ ว่านะครับคู่มั่น นำเงินนะครับมาให้กับ คุณแม่นะครับคุณแม่ฝ่ายสาวนะครับ เพื่อที่จะเป็นหลัก ประกันหลักสักขีพยานนะครับว่าทั้งคู่นะครับจะได้ตกลงปลงใจกันนะครับ ตลอดไปนะครับ เพื่อที่จะ ครับ ต่อไปในอนาคตข้างหน้าก็คงจะ ยกขันหมากมาแน่นอนนะครับหลังจากมั่นไปแล้วนะครับ
นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนสมงามค่ะขออภัยค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลาดสมานฉันท์นะคะขึ้นมาให้โอวาทนะคะกล่าวคำอวยพรให้กับ คู่หมั้นทั้งสองด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
เรียน เจ้าภาพนะคะคุณแม่นะคะทั้งฝ่าย เจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานมั่นของ คุณครูกสิรักษาแก่นศรีนะคะแล้วก็ณัฐพลหมื่นพันนะคะก็ในนามของ ผู้บังคับบัญชาเนาะถ้าพูดถึงก็ มีความยินดีกับทั้งสองคนนะคะ ที่จริงพอก็ตื่นเต้นนะเพราะว่ากลับต่างจังหวัด <laughs> พอขามาให้ทันงานหนูนะคะก็รีบเดินทางจากต่างจังหวัดนะคะเพื่อมางานของทั้งสองคนนะคะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับทั้งสองคนนะคะก็ วันนี้เป็นงานมั่นนะคะคุณแม่ก็ ยินดีทางฝ่ายคุณพ่อก็ คุณแม่ฝ่ายทางผู้ชายก็ยินดีนะคะก็วันนี้ผอ.ก็ มาทันพอดีเนาะคุณแม่ก็ เห็นแล้วปลื้มนะคะเพราะว่า คุณครูกสิรักษาเป็น เด็กที่ค่อนข้างน่ารักนะคะแล้วเราเห็น ทั้งสองคนนี้ ตลอดเวลานะคะวันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะคะก็ถือว่า ทั้งสองคน รู้จักกันมานานนะคะก็ตกลงปรงใจกันในวันนี้เป็นวันมั่นนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีวัน แต่งงานอีกวันหนึ่งเนาะผอ.ก็ คงจะได้อยู่ในช่วงนั้นอีกนะคะแต่ในวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับทั้งสองคน ขออนุญาตเรียกน้องซีนน้องมอสนะคะ แล้วก็ วันนี้ขอให้มีความสุขนะคะมากๆนะคะก็ผอ.ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะตื่นเต้นเพราะผอ.ยังไม่เคยแต่งงานยังไม่เคยมั่นเหมือนกัน <laughs> ก็ขอให้มีความสุขดูแลกันและกันแบบนี้ตลอดไปนะคะขอให้ อยู่ด้วยกันนะคะปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันจนถึงวันที่เราแต่งงานกันนะคะแล้วก็อยู่คู่ครองกันนะคะวันนั้นผอ.จะได้อวยพรอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็ขอขอบคุณทางเจ้าภาพนะคะแล้วก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ ให้เกียรติเราให้เกียรติผอ.มายืนอยู่ณตรงนี้วันนี้ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณท่านผอ.รวมกับ คู่หมั้นทั้งสองแล้วก็ เฒ่าแก่ทั้งสอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลาดสมานฉันท์นะคะที่ให้เกียรติขึ้นมาร่วมถ่ายภาพกับคู่หมั้นทั้งสองแล้วก็เฒ่าแก่ทั้งสองฝ่ายค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคู่หมั้นฝ่ายชายและฝ่ายหญิง กล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผอ.งามจิตสมงามนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนวัดราชสมานฉันท์ค่ะแล้วก็ขอสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะคะสวัสดีค่ะ ลงไม่ค่อยได้ด้วยนะคะค่ะก็จริงๆไม่ได้อยากให้เป็นพิธีการอะไรมากมายนะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีการพูดคุยกันมาบ้างแล้วนะคะค่ะก็จริงๆวันนี้นะคะก็คือเป็นวันเกิดด้วยนะคะก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณพ่อกับแม่ก่อนเลยที่ให้กำเนิดมานะคะแล้วก็เลี้ยงดูเรามาอย่างดีนะคะ15 ปีเนาะแม่เป็น single mom มา15 ปีนะคะแล้วก็ วันนี้26 ปีเต็มแล้วนะคะอายุค่ะแล้วก็ขอบคุณการดูแลจาก ป้ากับลุงเลี้ยงดูมาตั้งแต่1 เดือนเลยนะคะ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่เลิกนะคะยังโทรตามอยู่เวลากลับบ้านดึก ป้าห่วงมากเมื่อไหร่จะกลับอยู่ไหนแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการ support จาก พี่ๆนะคะทุกท่านเลยนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่ลูกคนเดียวนะคะรายล้อมไปด้วยครอบครัวที่อบอุ่นนะคะแล้วก็จริงๆ ถ้าจะบอกว่าเส้นทางความรักเดินทางมานานแล้วค่ะ9 ปีเกือบจะเข้าปีที่10แล้วนะคะก็นานพอสมควรหลายๆท่านก็อาจจะเกิดความถามอยู่ในใจนะคะว่าทำไมเราถึงมีการมั่นหมายแล้วก็ทำไมถึงไม่แต่งเลยใช่ไหมคะ ต้องเรียนให้ทราบก่อนค่ะว่าเครียดบ่อยนะคะก็เลยอยากที่จะโฟกัสกับเรื่องของการเรียนให้มากก่อนแล้วเดี๋ยวเรียนจบไม่น่าจะปีนึงไม่น่าจะเกินขอบคุณ ครอบครัว ของมอสนะคะขอบคุณพ่อกับคุณแม่นะคะแล้วก็ขอบคุณลุงกับป้านะคะที่มาเป็นเถ้าแก่ให้ในวันนี้ป้าบอกว่าไม่ได้เป็นพิธีการอะไรเลยคือ <laughs> เราจะบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรมากคือดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ลุงกับป้าให้เกียรติมาเป็นเถ้าแก่ในวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะคะครอบครัวสุขสันต์สมาชิกในครอบครัวเยอะเราเคยไปเที่ยวด้วยกันแล้วน่ารักนะคะแล้วก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ดูแลหนูมาตั้งแต่ไปบรรจุที่วัดราชเลยตอนนั้นอายุ 23 ที่ไปบรรจุนะคะตอนนี้ 26 และ 3 ปีก็ยังอยู่ดูแลหนูนะคะท่านเดี๋ยวท่านน่าจะตามมานะคะท่านดร.สาธุลคุณครูอำไพนะคะครูอูครูเปิ้ลนะคะพี่แอนขอบคุณที่ให้เกียรติมาเป็นสักขีพยานของเราในวันนี้นะคะแล้วก็ บอกแล้วว่าหนูพูดประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเรามีพิธีกะไม่ได้เป็นเวลาเหลือเราก็เลยพบปะทุกคนทุกท่านเยอะนิดนึง เอ็มยังไม่หิวใช่ไหมเอ็มอยู่ไหนอะพี่ซีนมองไม่เห็นเลยอ๋อโอเค รู้เรื่องยังไม่หิวใช่ไหมยังไม่หิวใช่ไหมโอเคเดี๋ยวดูบอลโอเคค่ะใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วค่ะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนเพื่อนนะคะ เพื่อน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 เก่าน่ารักมากเลยแบบนี้เรื่อยๆไป นะคะก็สำหรับซินก็มีเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณครูแล้วก็พี่น้องครับผม ที่มาเป็นสักขีพยานในวันนี้นะครับ งานในวันนี้ครับก็เป็นพิธีเรียบง่ายๆครับไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ เหมือนที่บอกเลยครับผมว่า จากทำไมแต่งงานแต่งทีเดียวจัดงานหมั้นก่อนทำไมก็เพราะว่างานหมั้นเนี่ยขึ้นมาก่อนว่า พวกเราแต่ละปีครับมี เรียกว่าเป้าหมายครับ ขอให้
นี่คือพิธีหมั้นแบบไทยๆระหว่างนายณัฐพล หมื่นพันหรือน้องมด กับนางสาวกสิรักษาแก่นศรีหรือน้องซีน หลังจากเสร็จสิ้นพิธี หมั้นแบบไทยๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ร่วมกันถ่ายภาพ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็ ร่วมกันรับประทานอาหารมื้อเย็น สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับศน.จิ๊บก้าวเดินต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
รำทำเพลงเด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม